สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกรินครับ รินอยู่เบิดคืนพี่น้อง จักแมวจักนกฮ้องกันสวนเสเฮฮา นอนบ่อิ่มตื่นขึ้นมาก็ปวดหัวตึบๆเอาโลดบัดนี้ กำลังนอนกำลังสิหลับ เดี๋ยวก็เสียงนก ไล่นกแล้ว กำลังนอนกำลังสิหลับ แมวอีกบาดนี้ โอ้ย เบิดคืนพี่น้องจนฮอดแจ้งกัก เห็นว่าเงียบๆตอนแรก ก็กำลังว่าสิมานอน แงวแงวขึ้นมาอีก โอ้ย ปูยามต้อนอยู่ <laughs> พอดีเพิ่นปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำสาออกไปกันหน้างานนั่นนะครับ เพิ่นก็เลยลองเอาต้อนไปใส่ไว้เบิ่งมันสิมีปลาบ่พุ้นนะ บรรยากาศครับ ฝนกำลังริน วันนี้กะทีมงานรถตู้ก็สิเดินทางไปบ้านแพงครับพี่น้อง ช่วงประมาณ 10 โมงนี่ล่ะ เพราะว่าต้องไปฮอดบ้านแพงประมาณบ่าย 2 นะครับ เด็ดแม่กำลังนึ่งข้าว เตรียมกับข้าวอยู่ครับ ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นช่อง YouTube ของแม่นะครับพี่น้อง ช่องใหม่เปิดรอบ 2 ครับ รอบแรกบ่สามารถลงทะเบียนแอดเซนส์ผ่านครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เอาไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นำครับพี่น้อง ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ชื่อช่องเนาะครับเนาะ ฮะ ป้านางกำลังออกมาครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ 6 โมงหน่อยๆ สดชื่นครับพี่น้อง ฝัน จักฝันอีหยังแหน่ แต่กำลังฝันแหน่ พอส่ำหนึ่งก็เสียงไอ้นกฮ้อง กำลังฝันอีก พอส่ำหนึ่งก็เสียงแมวฮ้อง เลยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆมื้อละ โชคใหญ่ก็มาบัดนี้ละบัดพี่น้องเอ้ย รางวัลที่ 1 ละ พุ้นนกขึ้นไปอยู่เทิงหลังคา มื้อคืนมื้อวานเพิ่นประชุมกันครับ นก ฮังที่เพิ่นเฮ็ดรอบแรกนี่คือลูกเพิ่นนี่แหละครับนะ ตอนแรกเพิ่นก็มาพ่อกับแม่ล่ะ พอดีเพิ่นเฮ็ดฮังแล้วมีลูกเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นน่ะบินได้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็สิเป็นฮังฮ้างแล้ว เหลือแต่สิเฮ็ดฮังใหม่ครับ พู้น ปูไปกางจ้อง ปูไปกางจ้องเบิ่งหญ้า เบิ่งไฮ่เบิ่งนาลาว เดี๋ยวสิไปหาเบ็ดมาลองใส่เบิ่งครับ ให้น้องไปอันนี้ก่อน ให้น้องไปงาน แล้วก็ผู้ใดที่สิฝากบ่าวโทนเด้อพี่น้อง ฝากไปดูดวงหรือว่าไปเสียเคราะห์น่ะ ทักเฟซบ่าวโทนมาครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ย ถ้าฝนบ่ตกบ่าวโทนก็สิไปครับ มื้อนี้ให้น้องเพิ่นไปงานก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าน้องไปงานแล้วบ่าวโทนก็สิได้ไปธุระให้พ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ คนที่ทักเข้ามาครับ ทั้งโอนเงินมาหรือว่าส่งของ เพื่อที่สิมาทำพิธีเสียเคราะห์จั่งซี้นะครับ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ เพราะว่าบ่าวโทนจะต้องไปหาคนไปนั่งทำพิธีให้ นั่งทำพิธีแทนให้นะครับ กะสิได้มีพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นไหว้วานมานะครับพี่น้อง ซอยเหลือกันครับ คนที่เพิ่นลำบาก อยู่ไกล มาบ่ได้จั่งซี้นะ อันใดพอซอยได้บ่าวโทนก็สิซอยครับ อันใดเฮ็ดให้ได้ก็สิเฮ็ดเนาะครับเนาะ ซอยเหลือกันไปครับ รอบแรกก็สิไป คิดว่าถ้าฝนบ่ตกมื้ออื่น รอบแรกสิไปมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ รอบสองก็น่าสิเป็นอาทิตย์หน้าจั่งซี้นะครับ ก็สิซอยๆ กันไปครับ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดมีความเชื่อนะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไปครับ บ่ได้ชักชวนงมงาย บ่ได้หลอกลวงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่คนเฮ็ดแล้วสบายใจนะครับ บ่าวโทนเฮ็ด บ่าวโทนก็สบายใจ ก็เลยมาแนะนำ เฮ็ดแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น ก็เลยมาเว้าให้สู่กันฟังนะครับ พอคนได้เห็นได้ฟังแล้ว เพิ่นก็มีความเชื่อด้านนี้ เพิ่นก็อยากสิเฮ็ดตาม ถ้าอยากเฮ็ดตามแล้วบ่สามารถที่สิมาเฮ็ดเองได้ เฮ็ดจั่งใด ฝากบ่าวโทนแนะนำบ่าวโทน บ่าวโทนก็ให้คำแนะนำได้ครับ มีอิหยังที่ซอยได้ก็สิซอยเนาะครับเนาะ ที่บ่าวโทนเชื่ออีกอย่างหนึ่งคือหม่องนี้เพิ่นมีกำหนดตายโตนะพี่น้อง กำหนดตายโตว่าค่าครูค่าหยังเพิ่นส่ำใด แต่เพราะว่าเห็นบ่าวโทนเห็นหลายๆหม่อง ที่คนอยู่บ้านไปแล้วถืกตั๋วถืกต้มถืกหลอกอะ ก็คือไปแล้ว ค่าครูส่ำนี้ แล้วก็แนะนำให้ไปซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่ม แล้วก็แนะนำว่าต้องไปซื้อหม่องหั้นหม่องนี้จั่งซั้นนะ ไปเฮ็ดเพิ่มหม่องหั้นหม่องนี้จั่งซี้นะพี่น้อง ซึ่งเหมือนกันกับว่าเป็นบุญลูกโซ่จั่งซี้นะ เจ้ามาให้กับข้อยส่ำนี้ เจ้าไปให้หม่องหั้นอีกส่ำนี้ ไปให้หม่องหั้นอีกส่ำนี้ เหมือนกันกับเป็นกระบวนการนะครับพี่น้อง มันเป็นการหลอกลวง <laughs> ซึ่งเพิ่นก็หมดหลายนะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีอิหยังเลยนะ แล้วบัดนี้พอมาพบมาพ้อหม่องนี้ คือเพิ่นกำหนดตายโตมาแล้วว่า คือจำนวนเท่านี้ และทำเสร็จก็คือเสร็จ สิดีขึ้นหรือบ่ดีขึ้น อันนั้นขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนาของเฮาเองครับ ไม่มีการบอกว่าต้องมาเพิ่มจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องมาอิหยังเพิ่มแบบนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งเฮากะ แล้วที่สำคัญคือหลังจากที่เฮ็ดแล้วมันดีขึ้นครับ ก็เลย อยากเว้าสู่ฟังว่าซั่นเถาะ อยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ฟังนะครับ การทำบุญทำด้วยใจครับพี่น้อง ถ้าเฮาทำแล้ว เฮ็ดแล้ว เฮาคิดว่ามันดี คิดว่าเฮาต้องได้บุญ มันก็ได้บุญครับ ทำไปเถอะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดอยู่ไส น้อยหลายส่ำใดก็ได้บุญคือกันครับ ขอแค่ทำแล้วเจ้าของบ่เดือดร้อน ผู้อื่นบ่เดือดร้อน ทำไปเถอะครับ ได้บุญหมดครับ แต่ถ้าทำแล้วคิดเล็กคิดน้อย คิดเล็กคิดใหญ่ เฮ็ดแล้ว ไอ้เงินที่เฮ็ดไปสิไปอยู่ไส เงินที่ทำบุญไปสิไปอยู่ไส อันนี้บ่ต้องทำครับ ทำแล้วมันสิบาป บาปข้อแรกคือจิตใจว้าวุ่น บาปข้อที่สองคือคิดหนักนอนบ่หลับ บาปข้อที่สามคือยังเป็นห่วงเงินที่ตัวเองทำบุญไป ตัดกิเลสบ่ได้ อันนี้ก็บาปของเจ้าของครับ บ่ได้บุญครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ